มาดูเอเก้เผยกำลังศึกษาวิธีการเล่นจากสตาร์ดังลิเวอร์พูล โมนี่ มาดูเอเก้ปีกดาวรุ่งของเชลซี เปิดเผยว่าเขากำลังศึกษาวิธีการเล่นของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์และคีเลียน เอ็มบัปเป้ เพื่อดึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองออกมา มาดูเอเก้ย้ายจาก พี เอส วี ไอน์โฮเฟนเข้าร่วมทีมเชลซี เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ ดาวเตะทีมชาติอังกฤษ ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ลงเล่นให้สิงห์บลูไปแล้ว สิบหก นัดทำไปแล้ว สอง ประตู เขายอมรับว่าอยากยกระดับตัวเอง โดยศึกษาจากการดูคลิปของทั้งซาลาห์และเอ็มบัปเป้ ผมชอบดูพวกนักเตะเก่งๆ เจมส์ไรเดอร์ นักวิเคราะห์ของเราจับตาดูเอ็มบัปเป้ และซาลาห์ดังนั้นผมจึงดูพวกเขาบ่อยมาก มาดูเอเก้กล่าว วิธีที่พวกเขาจ่ายบอลเข้าไปในเขตโทษอยู่เสมอ หรือเมื่อมีเพื่อนร่วมทีมอยู่ในเขตโทษ พวกเขาจะคอยคาดการณ์อยู่เสมอ สิ่งหนึ่งที่ผมต้องเพิ่มในเกมของตัวเอง คือการทำประตูแบบง่ายๆ การยิงประตูแบบสัมผัสเดียว นั่นคือสิ่งที่ผมพยายามปรับปรุง ผมรู้ว่าตัวเองมีความเร็ว ดังนั้นบางครั้งผมต้องใจเย็นลงหน่อย ในจังหวะสุดท้าย ผมแค่ต้องทำงานหนักต่อไป เพื่อจะได้ทำสิ่งนั้นที่เชลซี ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ